ไฮไฮยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงละครของดิฉันนะคะ ดิฉันมีนามว่าบอนบอน วันนี้ดิฉันน่ะจะมาเล่านิทานของเด็กสาวคนหนึ่งที่ตอนกลางวันจะเป็นเด็กสาวผู้ perfect แต่ตอนกลางคืนเธอกลับเป็นปีศาจทุกคนพร้อมจะรับชมกันไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน นี่พวกนายรีบเดินมาแล้ว ตรงนี้ทางสะดวก
ครับครับคุณหนู
รีบเดินมานะ เร็วๆเลย เดี๋ยวเจ้าของบ้านมาเห็น
กำลังไปครับอ่ะกำลังไปครับกำลังไปครับ
เอ๊ะดูเหมือนประตูจะล็อกแฮะ นี่พวกนายอะมีกุญแจกันไหมอ่ะ
มีครับ นี่คือกุญแจที่สามารถเปิดประตูได้ทุกบานไม่ว่าประตูบานไหนผมก็เปิดได้ ดูนะครับคุณหนู ผมจะเปิดประตูให้ดู เอ๊ะ เอ๊ะกำลังอธิบายคุณหน่อยนี้ เชิญเลยครับคุณหนู เข้าไปได้เลย
อ้าว เดี๋ยวพวกนายรีบๆวางนะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านมาเห็น พอวางเสร็จเราจะได้ออกจากที่นี่ กัน
Yes, Your Highness.
ได้เลยครับคุณ
ได้เลยครับคุณหนู เฮ้ยไอ้หัวดำ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอย่ามัวแต่อู้
กูไหวนี่ไงไม่ไม่เห็นหรือไงวะเฮ้ย
รีบรีบวางเฮ้ยช่วยกันวางหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยไอ้หัวดำ ทำงานหน่อยเฮ้ย หัวดำก็บอกให้ช่วยกันวางระเบิดหน่อยอีนี่เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไอหัวน้ำตาล แกทำอะไรของ
อีหัวดำ
เดี๋ยวพวกนายอย่ามัวแต่เล่นกันสิ
แกวะ
<sighs> เสียงอะไรวะ อ๋อ ที่แท้ก็มีหนูสกปรกเข้ามานี่เอง เอาล่ะ ยิงแม่ง
คุณหนูระวังนะครับเอื้อ
ตายไปหนึ่ง น่าสงสารจังเลยนะ เข้าผิดบ้านเองนะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสินายนายเป็นอะไรอ่ะ
โทษกันไม่ได้
นาย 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 นายคุย นายมาคุยกับฉันก่อนสิ เดี๋ยว
การปกป้องคุณหนู ถือว่าเป็นเกียรติของกับผมแล้วครับ คุณหนูรีบไปเถอะ รีบกดระเบิดแล้วหนีออกไปจากที่นี่ครับคุณหนู ไปหาบริการที่ดีกว่าหัวดำนะครับ
อ่ะคุณหนูเราควรรีบหนีไปจากที่นี่ดีกว่านะครับ
ถึงมันจะเป็นเวลาสั้นๆที่ผมได้อยู่กับคุณหนู แต่ก็มีความสุขมากๆเลยครับ ขอบคุณครับคุณหนู
แม่งเอ้ย กล้าระเบิดบ้านกันเลยเหรอวะ แต่ก็หนีไม่รอดหรอกนะ ไหนดูซิจะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียว
นายรีบตามมานะเดินระวังด้วยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนายนายนายเป็นอะไรอะ
โอ้โอแค่นี้ก็ล้มแล้วเหรออ่อนหัดซะจริง
น้อยไอ้หน้าปลาดุกฉันฉันจะฉันจะฆ่าแก
ทีนี้ก็เหลือแค่คนคนเดียวแล้วนะคุณผู้หญิง ว้าวน่ากลัวจังเลยนะคิดว่าจะหลบลูกธนูฉันทันเหรอ เอื้อ
ช่วยสัญญากับผมเมื่อกี้ได้ไหม ว่าคุณหนูจะไม่คิดแก้แค้นใครอีกต่อไป และคุณหนู จะ ช่วยใช้ชีวิตให้เหมือนคนปกติ และหาคนที่ปกป้องคุณหนูดูแลคุณหนูได้ดีกว่าผมนะครับ
ได้สิได้สิฉันสัญญาฉันสัญญาจริงๆเพราะงั้นนายอยู่ขึ้นมาคุยกับฉันก่อน ได้ไหม เป็นยังไงกันบ้างล่ะทุกคนทุกคนได้ฟังเรื่องของเด็กสาวคนนี้แล้วทุกคนรู้สึกยังไงหรอ และรู้อะไรไหมเด็กสาวคนนั้นน่ะจะปลื้มบ้านแต่คนชั่วเท่านั้นคนชั่วน่ะ แล้วทุกคนอยากรู้ไหมว่าชื่อของเด็กสาวผู้ใจกล้าคนนั้นน่ะชื่อว่าอะไรมาเดี๋ยวบอนบอนจะเป็นคนบอกเองนะคะเด็กสาวคนนั้นชื่อว่าแมรี่ เลดี้ แต่ฉันเริ่มรำคาญหน้ากากตัวเองแล้วสิงั้นทุกคนหลับตาไปหนึ่งนะบอมบอมขอถอดหน้ากากก่อน